สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูวีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ในวันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายนะคะ ขั้นตอนการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็มาดูกันก่อนเลยนะคะว่าแบบทดสอบเนี่ยมีกี่ข้อนะคะ แบบทดสอบวิชานี้นะคะ ก็มีด้วยกันหนึ่งตอนนะคะ เป็นข้อสอบแบบปรนัยนะคะ ยี่สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะ ก็คือ สอง ข้อต่อ หนึ่ง คะแนนนะคะ แบบทดสอบนะคะ ก็จะมีด้วยกันสามหน้านะคะ นักเรียนก็ดูให้ดีนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้ครบหรือเปล่านะคะ ในส่วนของหน้าแรกนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็คำชี้แจงนะคะ ในข้อสอบนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสี่เนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานหรือว่าโฟลว์ชาร์ตนะคะ ในส่วนของข้อที่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะคะ ในส่วนของข้อสอบข้อที่เป็นข้อความนะคะ ก็ให้นักเรียนอ่านแล้วก็เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดได้เลยนะคะ แล้วข้อที่เป็นรูปภาพนะคะ คุณครูจะขอขยายให้นักเรียนดูนะคะ เผื่อว่าในเอกสารเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นข้อที่สิบสามนะคะ การดำเนินงานหรือการประมวลผลในผังงาน แสดงได้ด้วยสัญลักษณ์ใดนะคะ ก็นักเรียนดูตัวเลือกนะคะ ว่าสัญลักษณ์ใดเป็นสัญลักษณ์ของการประมวลผลนะคะ แล้วก็เลือกตอบได้เลยนะคะ ในส่วนของข้อที่สิบสี่นะคะ คุณครูก็จะกำหนดผังงานมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามสองข้อนะคะ ในส่วนของข้อที่สิบสี่นะคะ จากผังงานข้างต้นเป็นการเขียนผังงานแบบใดนะคะ นักเรียนก็อ่านตัวเลือกนะคะ แล้วก็เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ข้อต่อมาข้อที่สิบห้านะคะ ข้อใดเป็นชุดคำสั่งจากผังงานในข้อสี่ อ่า ต้องข้อสิบสี่นะคะ คุณครูพิมพ์ผิดไปนะคะ ให้นักเรียนดูในข้อที่สิบสี่นะคะ คือผังงานตัวนี้นะคะ อ่า จากผังงานข้างต้นนะคะ ก็ให้นักเรียนดูว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ ในส่วนของข้อที่สิบหกนะคะ จากภาพเนี่ยสัญลักษณ์ตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์แสดงผลแบบใดนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับบล็อกคำสั่งนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่สิบเก้านะคะ อ่ะข้อที่ สิบเก้า ถ้าต้องการให้ตัวละครหมุนอย่างต่อเนื่อง ควรใช้คำสั่งในข้อใดนะคะ ก็เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ข้อที่ ยี่สิบ ของขวัญต้องการสร้างตัวละครใหม่ โดยใช้บล็อกคำสั่งตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาวางต่อกัน จะทำให้เกิดผลอย่างไรนะคะ ก็เลือกตอบได้เลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ โดยเวลานักเรียนตอบนะคะ ให้นักเรียนกาในกระดาษคำตอบนะคะ ที่คุณครูใส่ไปให้แล้วนะคะ ในเอกสาร on hand นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะตอบกอไก่นะคะ ก็กาเครื่องหมายกากบาทนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนั้นให้เต็มช่องเลยนะคะ แล้วก็ทำจนไปถึงข้อที่ ยี่สิบ เลยนะคะ ตอบข้อที่ถูกที่สุดนะคะ เพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเขียนชื่อนามสกุลนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็ชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ป้องกันการหลุดนะคะ เผื่อว่ากระดาษคำตอบเนี่ยหลุดออกจากข้อสอบนะคะ คุณครูก็จะได้รู้ว่ากระดาษคำตอบใบนี้นะคะ เป็นของใครนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีในการทำข้อสอบ แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ให้ได้คะแนนเต็มทุกข้อเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ